มาเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi นะคะ สาระดีดีมาเลยค่ะ เมื่อวานทำ ตำแครอท เกลี้ยง วันนี้ จะมาทำ นานแล้วตั้งใจว่าอยากทำ จะมานำเสนอยำวุ้นเส้นนะคะทำยังไง มันจะมีเหมือนกับ two in one ก่อนทำยังไงถึงจะทำให้ยำเนี่ย ไม่อืด วิจะมาทำยำแห้งนะคะ สามารถ ทานได้ถึงสามวันไม่มีที่ไหนมีที่ ตรงนี้ จะมาเปิดเผยเคล็ดลับทำยังไงถึงจะยำ ทำยำบางคนทำน้ำออกมาเยอะๆยำเสร็จปั๊บ ทานปั๊บเลยแต่สำหรับคนที่เรา อยากถ้าเราทานไม่หมดเราสามารถเก็บ ไว้ถึงสองสามวันทานได้ รสชาติจะเหมือนเดิมไปดูเลยค่ะ มาเลย ไปกับ Vivi เลยนะคะ พอ เคล็ดลับง่ายๆยำแห้งค่ะยำแห้งวิจะทำยำแห้ง กึ่งผัดกึ่งยำแห้งนะคะ เพราะว่า ไม่ชอบถ้ายำมีน้ำ ถ้ายำมีน้ำนะ มันจะทานได้แค่ แค่ ทันทีทันใดนะคะ ก็เหมือนเราสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำเราก็ต้องทานทันทีแต่อันนี้ยำ ของ Vivi ทานไม่หมดก็สามารถเก็บได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะเพื่อน นะคะ เคล็ดลับแต่ไม่ลับใช่ไหมเคล็ดลับแต่ไม่รับเคล็ดลับแต่ไม่รับ รอเราออกกำลังกายแล้ว เคล็ดลับแต่ไม่ลับไปแล้วกับ Vivi เลยมา ไปดูกันเลย อันนี้ตั้งกระทะเสร็จเราอาจจะใส่อันนี้วิจะใส่น้ำมันที่เป็นประโยชน์น้ำนิดนึง เพราะว่าเราจะยำ วุ้นเส้นยำแห้งเราจะ Vivi ยำแห้งนะคะเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งใช่ไหมคะ ใส่น้ำมันนิดนึงพอไม่ให้ พอไม่ให้กระทะ กึ่งผัด สูตรลับแต่ไม่ลับอันนี้เป็นสิบสิบ ปี ยำแห้งสูตรโบราณของ Vivi มาดูกันเลยค่ะเพื่อน ยำแห้งนะคะ นี่ไหมนี่ กระทะร้อนไหมนะคะกระทะร้อนๆเราก็ต้อง อันดับแรก แห้งๆเอาไข่ค่ะจะมีไข่สองฟองนะคะ ไปเลยค่ะเพื่อน ดูไว้นะคะไข่นะคะ ตอกไข่ลงไปเลยค่ะเปลือกไข่ก็ไปใส่ต้นไม้เหมือนเดิมชีวิตอยู่กับไข่ ไม่แพงแต่ประโยชน์มากมายไม่ต้องไปทานเนื้อสัตว์เยอะๆแพงแต่ว่าย่อยยากไม่เอาค่ะ นะคะเปลือกไข่ไว้ใส่ต้นไม้ นี่ลงปั๊บเราก็จะไม่เลยพระเอกของเรา เราก็จะมาทำนะคะ คนๆให้ไข่ คนๆให้ไข่ นะคะ ยำวุ้นเส้น ของ Vivi มาดูเลยค่ะสูตร สูตรโบราณโบราณยำยังไงให้ทานได้นี่คะพอไข่นะคะเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะพอไข่ พอไข่เริ่ม นี่แล้วก็วิกเอาวุ้นเส้นลงไปนะ อ่าเอาไปไว้ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะคะ ปั๊บเราก็จะต่อไปก็เราจะเอาอะไรลงไปเพื่อนๆว่า อยากถามว่า วุ้นเส้นใช่ไหมคะวุ้นเส้นวุ้นเส้นวุ้นเส้นเพื่อน มือล้างแล้วค่ะมือล้างแล้ว ตัดลงไปเลยวุ้นเส้นเราตัดลงไปเลย ตัดลงไปเลยเพื่อน ตัดลงไปก่อนนะคะนี่ยำหมดเลย เอาไว้กินหลายๆวัน ตัดวุ้นเส้นก่อนเพราะมันยาวนะคะ ไว้ทำไว้กินหลายๆวัน วางลงไปเลยบึ้มบับบึ้มบั่ม จำไว้ดีๆนะคะเพื่อนนะดูสิ เอาทำไว้ทานหลายๆวัน ยำตัดเพราะถ้ามันยาวมันจะทานยาก อันนี้ไม่บูดไม่เสียนะคะจำไว้ดีๆบางคนอยากทำเป็นกล่องๆไว้ทานยุคโควิด ก็บึ้มลงไปเลยค่ะ บึ้มลงไปเลยเส้นเส้น เส้นเอาลงไปเลยให้หมดเลยค่ะเส้นแล้วก็มาผัดเส้นใส่ไข่ก่อนนะคะ มาผัดเส้นใส่ไข่ก่อนค่ะ ให้เส้นเรานิ่มก่อนนะคะผัดไข่ใส่เส้นก่อนเห็นไหมคะเพื่อน ผัดไข่ใส่เส้น ผัดไข่ใส่เส้นก่อนวุ้นเส้นวุ้นเส้น อย่างดีนะคะ ให้เรารอให้เส้นนิ่มๆก่อนนะคะ เรารอให้เส้นนิ่มๆรอให้เส้นนิ่มๆก่อนผัดไข่นะคะ แล้วก็จะ นี่ค่ะ คนไข่กับวุ้นเส้นให้เส้นนิ่มๆก่อนเราค่อย รอรอแป๊บหนึ่งให้เส้นนิ่มนะคะ แล้วก็มาดู ว่าวิจะทำยังไงต่อเส้นนิ่มเราก็ต้องยำเราจะก็จะ นี่ ยำแห้งยำแห้งใช่ยำแห้ง บาย Vivi นะคะ เราค่อยมาปรุงนะคะยำแห้ง แป๊บหนึ่งอู้เสียดายเอาใส่เลยนี่เริ่มแล้วนี่เส้นเริ่มนิ่มแล้วค่ะ เริ่มนิ่มแล้วเราอาจจะเติมน้ำลงไปนิดนึง ให้เส้นนิ่มๆเติมนิดนึงค่ะเติมน้ำลงไปนิดเดียว นะคะเพราะว่าไม่ต้องการให้มันมันมากนิดเดียวค่ะ ให้เส้นนุ่มๆนะคะ นิดนึงนิดนึง นะเริ่มเห็นไหมใช่ไหม พอเส้นเริ่มได้ที่เราก็คนเข้ากันเลยค่ะคนไข่กับเส้นเข้ากันนะคะเพื่อน คนไข่กับเส้นเข้ากันเพื่อนเห็นไหมเส้นให้มันนิ่มๆเลยไม่ต้อง ห่วงคนลงไปเลยค่ะ คนไข่กับเส้นเข้ากัน ยำง่ายบางคนเขาจะใส่กุ้งแห้งแต่วันนี้ Vivi ไม่มีกุ้งแห้งก็ใส่กุ้งสดแต่เขาเป็นยำแบบแห้งอันนี้ก็ทานได้สามวัน นะคะเขาจะไม่บูดไม่บูดจำไว้ดีๆ ผัดให้เขาแห้งเลยผัดไปเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ไปเลยค่ะไปเลยไปเลยไปเลยแล้วก็ ให้เส้นไปเลยแล้วแล้วก็ เห็นไหมนิ่มแล้ว เห็นไหม พอเส้นนิ่มๆให้วุ้นเส้นไข่แห้ง ผัดให้แห้งแล้วก็มาเติม นะคะ มันจะได้น่าทานแล้วกลายเป็นยำ ยำใส่กระทะอย่างนี้เลยค่ะ ยำกุ้งแห้งแล้วมาเราก็สามารถทานกับผักสดได้นะคะเพื่อนดูสิ พอเริ่มแห้ง เครื่องปรุงของเรา ก็จะมีถั่วดีเครื่องปรุงของเราก็จะมีดูสิคะเพื่อนทานกับผักสดๆนะคะก็จะมีหอมแดง ถั่ว ไม่มีกุ้งแห้งจะใส่กุ้งสดนะคะนะคะเพื่อนมะนาว นี่นะคะ ยำ สูตรแห้งๆของ Vivi นะคะเพื่อน ไปดูเลย ยำแห้งๆ ยำวุ้นเส้นบาย Vivi ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงไม่จะไป เอาพระเอกลงไปแล้วตอนนี้เอาพระเอกลงไป เห็นไหมเส้นตอนนี้เส้นกับไข่เริ่มได้ที่แล้ว เราก็จะมาเติม นี่ เดี๋ยว พริกสดๆลงไปพริก Vivi หั่นไว้แล้วนะคะ เติมกุ้งลงไปดีกว่าพระเอกของเราไม่มีกุ้งแห้งบางคนมีกุ้งแห้งนี้ได้สามารถเติมกุ้งสดลงไปค่ะ จะเติมกุ้งสดลงไปก็อร่อยเหมือนกัน กุ้งสดสดกุ้ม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  เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับนะคะ พอเติมกุ้งสดลงไปปั๊บ นะคะไม่ต้องนานนะคะแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆของเราเราก็จะมีพริก ให้มันรสชาติได้กลิ่นหอมโชยๆคนก็จะเติมบางคนก็จะอยากเหยาะน้ำตาล ใส่พริกป่นนิดนึงอุ้ย สุดยอดใส่น้ำปลา ต้องใส่เยอะอันนี้ยำ น้ำปลามะนาวน้ำปลา ไม่ต้องเยอะนะคะน้ำปลาไป สองช้อนชาหนึ่งช้อนโต๊ะ ดูสิเพื่อน พริกป่นให้มันสีสันนะคะ แล้วตอนนี้วิก็จะเติมดูสิพริกแดงลงไปพริก สดลงไปเลย เป็นยำ ปรุงเลยค่ะปรุงแล้วก็ปิดไฟผัดเข้าไปกระเทียมหอมแดงบึ้มบึ้มลงไปเลยเครื่องปรุง นะคะเครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ มะนาว มะนาววิจะใส่มะนาวนะคะ อาจจะใส่น้ำตาลนิดนึงใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่อยากให้รสชาติมันเปรี้ยวออกแปร่มนิดนึงปกติ จะใส่น้ำผึ้งแต่เมื่อวานนี้ใส่น้ำผึ้งแต่นี้ ใส่น้ำตาล สักหนึ่งสักนิดหนึ่งไม่ไม่เยอะนะคะเพราะว่า Vivi ไม่ชอบน้ำตาล แต่ใส่ถ้าเราทำยำเราก็ต้องใส่ให้มัน มีรสชาติปลาเร่ม กลมกล่อมหน่อยนะคะนะคะเพื่อนแป๊บหนึ่งอุ๊บอุ๊บอุ๊บ เสร็จแล้วเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้าตา ยำวุ้นเส้นยำแห้ง ยำวุ้นเส้นกุ้งสดนะคะดูสิ กุ้งไม่อยากใส่เป็นตัววิก็หั่น หั่นผสมผสานกันเป็นตัว กุบกิ๊บกุบกิ๊บเลยดูสิคะเพื่อนดูสิ อุ้ย แล้วก็คนเข้ากันเลยค่ะยำ Vivi นะคะ ดูสิคะหน้าตา น่ารับประทานไหม ยำใส่กระทะวันนี้จะไม่ใช่ นะ ไข่ก็ส่วนไข่มันจะแห้ง มันจะแห้งมันจะเปรี้ยวมากค่ะ บีบมะนาวลงไปเลยเพื่อนบีบมะนาวลงไปเดินสิมะนาว บีบมะนาวลงไปเลยค่ะอันนี้ทานได้นานนะคะ นะคะเพื่อนดูสิบีบมะนาวลงไป มะนาวส่วนที่เหลือก็ เอามาทา รักแร้นะคะ เพื่อความมั่นใจรักแร้เรา จะขาวมากสูตรลับไม่เคยลับ นะคะเพื่อน ดูสิแล้วก็วิจะปรุงถั่วลงไปที่นี่ ถั่วเหมือนเดิมใส่ใจมากถั่ว เมื่อวานใส่ถั่วถั่วแห้งเพราะว่า อะไรที่มันแห้งๆมันจะทานได้นานนะคะแล้วก็มาทานกับผักสดนะเพื่อนนะ นะคะมาทานกับผักสด เห็นไหมเพื่อน ได้ที่แล้วใช่ไหมคะดูสิหน้าตาน่าทานไหม เอาไปทำดูนะคะเพื่อนนี้เก็บใส่กล่องไว้ได้นะคะ เก็บใส่กล่องไว้ได้เลยค่ะเพื่อน ทำถาดใหญ่ๆอย่างเงี้ย ทาน แล้วก็สุดท้ายเราก็จะมาวางลงไปเลย หอมเราเติมหอม เติมลงไปเยอะๆเลยหน้าตาน่ารับประทานนะคะ ดูสิ ยำวุ้นเส้นอุ้ย กลิ่นมะนาวกลิ่นพริก หุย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 หอม แห้งเก็บทานไม่หมดใส่ นี่คือยำนะคะแล้วก็จะไปจัดใส่จานนะคะ วันนี้จะไม่จัดใส่จานแล้วจัดใส่จานแล้วมาทานกับผักสดๆอย่างนี้เลยนะคะ ไปไปทานกับผักสดๆเนี่ย Vivi จะทำลักษณะอย่างนี้เลยวันนี้ อุ้ยผักแพ้วก็มีผักแพ้วก็มี ทานกับผักสดๆดูสิเพื่อนหน้าตายำของ Vivi น่าทาน นะคะ มีคน เนี่ยเอาไปทำดูนะคะมันจะแห้งแล้วก็ ทานได้หลายวันมากเลยเพื่อน ยำวุ้นเส้นแห้งๆโบราณนะคะ by Vivi นะคะ ใส่กล่องไว้ทานได้สามวันไม่บูดนะคะถ้าทำสูตรนี้ ดูสิน่าทานไหมกับผักสดๆทานไม่หมดวิจะใส่กล่องเอาไว้ สูตรลับแต่ไม่ลับ เอาไปทำดูนะเพื่อนนะ ยำแห้ง ยำแห้งค่ะ บ๊ายบายคลิกเข้าไปดูค่ะสาระดีดี บ๊ายบายเพื่อน น้ำลายหกนะเวลาทำยำมันหอม หอมวัตถุดิบมะนาว ผักแพ้ว ดูสิมันแห้ง เก็บใส่กล่องได้เลยบ๊ายบายเพื่อนเอาไปทำเร็วๆ ไปลุยกันยุ้มยุ้ม